ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງແມ່ນ້ອງປານ ຊາແນວເດີ. ຕອນນີ້ແມ່ນ້ອງປານກໍຢູ່ທີ່ເຮືອນນ້ອງແພນເຄັກເນາະ ເຊິ່ງວ່າມາເລີກພາເຂົ້າທຸກຄົນ. ນີ້ທຸກຄົນ ມາມ້າງພາເຂົ້ານຳກັນເນາະ ຈະໄດ້ເຮັດພາເຂົ້າ ເພິ່ນເຮັດພາເຂົ້າ ອັນນີ້ແມ່ນເອົາໃສ່ເຮືອນເນາະ ໃຫ້ເຈົ້າທີ່ເຈົ້າຖານກິນ ວ່າຊັ້ນ ຕາມຄວາມເຊື່ອຂອງ
ມັນຢູ່ດິນ
ຄົນລາວເຮົາເນາະ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍແມ່ນພາເຂົ້າທີ່ວ່າເຮົາຈະມາເລີກພາເຂົ້າເນາະ ຫຼັງຈາກແມ່ນ້ອງປານໄປວັດມາ ແມ່ນ້ອງປານກໍຈະມາ
ຢູ່ດິນເຮັດເອົາໄວ້
ມາເລີກພາເຂົ້າຊີ້ເນາະ. ນີ້ ອັນນີ້ແມ່ນຢູ່ເຮືອນນ້ອງແພນເຄັກເນາະ ນ້ອງແພນເຄັກບໍ່ຢູ່ ນ້ອງແພນເຄັກໄປ ສົງໄສໄປຫຼິ້ນແລ້ວແຫຼະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ເຫຼືອແຕ່ແມ່ນ້ອງແພນເຄັກເດີ.
ໄປຫຼິ້ນເພິ່ນ ໄປແຕ່ມື້ເຊົ້າພຸ້ນ ໄປເຝົ້າເຮືອນເຮີພໍ່ຕູ້ເພິ່ນ.
ອໍ
ຕູ້ມາໃສ່ບາດ.
ອໍ
ຍາດກິນ
ເພາະວ່າອັນຕະກີ້ຫັ້ນນະທຸກຄົນ ເປັນ ເພິ່ນກໍສືບທອດກັນມາດົນແລ້ວເລີຍເນາະ ເພາະວ່າອັນຫຼັງຈາກໄປວັດໄປອີ່ຫຍັງມາ ແລ້ວກໍພາກັນມາເລີກພາເຂົ້າຢູ່ເຮືອນຊີ້ເນາະ. ນີ້ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເພິ່ນກິນອີ່ມແລ້ວ ເຮົາກໍເຈົ້າທີ່ເຈົ້າຖານກິນແລ້ວເນາະ ແລ້ວເຮົາກໍກິນຕາມຫຼັງເພິ່ນຊີ້ ເພິ່ນກິນບໍ່ໝົດເນາະ ເຮົາກໍມາກິນຊີ້ເນາະ. ມາເດີ ກິນເຂົ້ານຳກັນເດີທຸກຄົນ. ອາຫານການກິນຂອງເຮົາກໍມີຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງຢູ່ເດີ. ໂດຍ
ເຂົາໄດ້
ເດີ ກິນນຳກັນເດີ. ແມ່ນ້ອງປານຊິກິນວຸ້ນ ມີວຸ້ນ
ແທ້ເບິ່ງທອງພາຫັ້ນຫຼາຍ.
ແຊບເລີຍ
ໜ້າມັນຄື
ວຸ້ນນີ້ເພິ່ນໃສ່ອັນ ກິ່ນຫອມໃບເຕີຍ ແຊບ.
ຍາກກິນ
ນີ້ກໍຊິປະ
ອັນຕິດເຕີກອັນລະຕະລຽງອີກ
ໄປໃສລະ
ສະໝົດເຂົາ
ເປົາເອີຍ
ບ້ານ
ເອີ ຢູ່ຫັ້ນແຫຼະລູກ
ເອົາເຊີອັນເລີຍ ນີ້ມີອັນ
ໂອ້ ພິລຶກເຖິງໄປເອີຍ ໃຫຍ່ສ່ຳເດີວະ.
ບ້ານເຂົາຊື້
ຊື້ເອົາຫວາ ໝົກປາຫວາ
ໝົກເຫັນ ອັນນີ້ນະໝົກປາກົດ ໝົກປາກົດສາມໂຕ ຜູ້ໜຶ່ງສາມໂຕ.
ທຳໄມເທີເປັນຄົນແບບນີ້?
ບໍ່ໄດ້ກິນອັນຫວານເລີຍ. ອັນນີ້ເຂົ້າຕົ້ມຫຍັງກັນນີ້ ຂະໜົມຫຍັງກັນນີ້ ຂະໜົມຫຍັງກັນ?
ມີແຕ່ເຂົ້າລະລາ ເຊີເບີເຕີເຊີນັ້ນລະ.
ອັນນີ້ເດ້ ກໍມີແຕ່ເຂົ້າລະລາອີກອັນນີ້.
ບໍ່ແລ້ວ ຂະໜົມແປ້ງ
ກິນອີກວ່າ ອັນນີ້ວ່າຢູ່ເຮືອນກໍບໍ່ໄດ້ກິນຈັກອັນເລີຍ.
ຂະໜົມມັນບໍ່ຫວານ.
ໝາກອຶນີ້ໃຫ້ມັນກິນໂລດ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ໝາກອຶນະ.
ນີ້ຕື່ປາກມັນເລັບໆ.
ກິນໂລດ.
ຂະໜົມບໍ່ໄດ້ຫວານ ເຮົາຊື້ແຕ່ເນີ ເຂົ້າຕົ້ມເຮົາໃສ່ຫຼາຍ.
ອອກມານອນບໍ່
ເປັນແບບແລມດີກວ່າ.
มึงนอนเหรอ
เดี๋ยวอิ่มแหละ มันนอนละ กินตัวเย็น ไม่ได้บุญมา มื้อแลงมาเลยจะเอาตัวเย็นนั่นไปปิ้ง ปิ้งกิน เอาไปปิ้งเอ็นเดอร์มกแล้วเลยสิ เอ๊ะวะ แล้ววะ
ยำ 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 ยำ
แข็ง
แป้งมันตั้งเป็นอันนั้น
หมด
อยู่ก่อนนะ
อันนั้นบ่ ใส่อันนั้นหลาย แป้งข้าวเจ้าหลายแล้วแข็งไว้
แป้งข้าวเจ้าถุงหนึ่ง ข้าวเหนียวสามถุง
อ๋อ แป้งข้าวเหนียวหั่นสองถุง ข้าวเจ้าหั่นถุงครึ่ง เพราะว่าตู้น้ำมันหลายมันเละ เอาข้าวเจ้าซะอีก
เปล่า
หมดอีกสามขวด
สิ่งเร็วที่เบื่อติวไปนี่
ทีนี้ตังค์เขาเสลยให้เขาพูดเรื่องไว้หลาย ในบ้านเขาบ่มา เขาพาเงินเฮือ 500,000 ผู้ดีหมด แล้วสามเฮือน
500,000 จะมีอันเดียว
นั่นแหละ
มันเดียวอันนี้หมดมันเนาะ ใครบ่มีอันเดิม มันก็ซื้อหมด
เฮ็ดน้อยเลย
ชุดนี้ละเขามา
ชุดแล้วเขามา
ชุดแล้วเขามา ชุดนี้เขาบ่มา
เออ บ่มา ฝากเงินมาเถอะ กินฝากเงินมา 500,000
กินไปเปล่า
โอ้ย สั่งเลยสุเอ้ย สั่งมันเด้
เอาผ้าอ้อมสมา
อังเปาฉันนี่ก็กินแล้วก็ กินข้าวแล้วก็
อังเปาหันกิน
ยำกิน กินข้าวเม็ดเลยก็ ยำให้กิน
ต้มข้าวสมออึสมัครอันมัน
อันบอกเป็นเด็กตะหน่อยเด็ก
เค้กกับเหี่ยงตัว
ไปเอาเนี่ยบอกหมดสิตะหน่อยนี่ มันอยากกินนมก็ไปอยู่ท้องมีกินนมใช่ไหม
โอ้ มันน้ำเยี่ยวออกแล้วแล้ว บ่เห็นมีดอยู่ เออ อยู่กระเป๋านี่นะ
เออ
เราจะมังโมไปเอียกแต่มังโมอ่ะ
กินเลยนะ เอียก
เออ
เอากินมังโม
เบิ่งมันหากินเศร้ามันจับดึงอ้าปากเอา เบิ่งมือมันนะ
โอ้
เออ
โอ้ บาดเลยอ่ะ บาดมือก็ ข้าวหมด เบิ่งหมดแล้วก็
ทาน
หมดไม่เสร็จเรื่องอะไรอ่ะ
เออ ดอกมันแง่ทูบ
หมกปลากดทุกคน ก็แซ่บนะ
แม่มันกินอุ้ม
บ่เจอซะเลยบัดนี้ มันเลยอ้าปากเลยกินว่าแพง <laughs> นึกว่าเป็นอะไร มันจะหายกินเด้ออีอะดีนะ
สิจ้อยนะ
เออ
หากินได้สิจ้อย
จิจ้อยแท้
อ่ะ
อืม
ปอมอีกยำนี่แน่แบบนี้
โอ้สมมุติคนเผาหรอก
กันมาที่บุตรมา
โอ้ยเอามือเข้าบนโอ้เข้า
แม่ก็ลุย สังเกตแยงเงินก่อนนะ
หมกอีก
มันเปลี่ยนที แบ่งขึ้นมาลอกมา
มาอีกแต่ละกูอ่ะ
เอาก่อนมา
หมดแล้วมาหันนะ นะมันอย่างนะอย่าง
ฝังอยู่
เออ
หมาตัวหัน มือคุณทองมือคุณทอง บางไปแล้ว มือคุณหันเลย
อันติแต่ตลอดเนี่ย
ที่ทีมส่ง
ไปอุ่น <laughs> ร้อนเลย
นำดักไปล้วนใช่ไหม
มันก็จะกินหลายขนาด
มืด
นำตะมูเงินตาจีนมือ เมื่อยเมื่อแวกขนมอำดิเป็นไงเป็นสุก
ให้มันกินรส
กินแล้วแม่มันอือคือ
หมกอึ
ตรงเสือเขามันไอ้เขาลงตรงเขาเปียก
ว่าจะกระเปียกมันกิน
นะได้เอา
ต้มข้าว
มันยังตุยเราบ่ต้องเผามันกิน
อันบักหมูหันแม่มันบ่ต้มกระเปียกต้มยังแม่มันซื้อโจ๊กแล้วก็ซื้อกับข้าวเจ้ามันกินดีแท้มาก
บ่ต้มข้าวเยอะมันมีมากมายมี
เออคันอยากอันมักใหม่ซื้อตื้มอันนั้นอีก ซื้อโจ๊กกินดี
โอ้ซ้อมหัวป่าพี่น้อง หัวปรากฏ
เออ
ອັນແຕ່ລະຄົນເນາະ ທີ່ວ່າຢູ່ແຕ່ລະເຮືອນນະ ເພິ່ນກໍເຮັດພາເຂົ້າດຽວນີ້ໃສ່ເຮືອນໝົດທຸກຄົນ ເຮັດໃສ່ເຮືອນແດ່ ບາງຄົນເຮັດໃສ່ນອກເຮືອນເນາະ. ແຕ່ແມ່ນ້ອງປານກໍເຮັດເນາະ ມື້ນີ້ເລີຍບໍ່ໄດ້ຣີວິວໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງເນາະ. ແມ່ນ້ອງປານກໍເຮັດເດີ ເຮັດໃສ່ອັນເຮືອນ ບໍ່ໄດ້ລະຮີດ 12 ຄອງ 14 ຮີດຍີ່ຄອງເຈຍງເນາະ. ແມ່ນ້ອງປານບໍ່ເຄີຍລະ ຕ້ອງໄດ້ເຮັດທຸກເທື່ອເນາະ ເພາະວ່າບັນພະບຸລຸດພາເຮັດມາ ເຮົາກໍເຮັດມາຕະຫຼອດເລີຍ.
ຊື້ນຳມັນນີ້ເນາະ ມັນຈະກິນໄດ້ບໍ່? ກິນຢູ່
ເຈົ້າຟ້າ
ເຈາະ
ເຈາະຟ້ານະ ເຈາະ.
ພໍແຫຼະ ເດັກນ້ອຍຕ້ອງກິນຫຼາຍ.
ຫຼາຍມັນກໍມາເລີຍ ເຫຍກິນ ເຫຍ
ເປັນເດີ
ອີ່ມແລ້ວເດ້.
ຍວມ
ຕັກໃຫ້ດູກັນ
ຕິດຫີນສົບ
ບາດແລ້ວມັນຢູ່.
ທຸກຄົນ ສຳລັບມາມ່າພາເຂົ້າຢູ່ເຮືອນນ້ອງແພນເຄ້ກເນາະ ເລີກພາເຂົ້າຢູ່ເຮືອນນ້ອງແພນເຄ້ກກໍຖືວ່າສຳເລັດເນາະ ມື້ນີ້ ເອົາໄວ້ປີໜ້າພຸ້ນແຫຼະເນາະ ຈັ່ງຊິໄດ້ມາມ່າ.
ເວລາຈະຄ່ອຍເຮັດໃໝ່ ປີນີ້ຫັ້ນເບິດເທົ່ານີ້ລະ.
ປີໜຶ່ງມີສອງເທື່ອທຸກຄົນ ເຮັດຫໍ່ເຂົ້າແລ້ວກໍຫາພາເຂົ້າໃສ່ເຮືອນແບບນີ້ເນາະ ແຕ່ປີໜຶ່ງມີສອງເທື່ອ ຄືອັນເຮັດຫໍ່ເຂົ້າອັນປະດັບດິນ ແລ້ວກໍຫໍ່ເຂົ້າສະຫຼາກຊີ້ເນາະ ເປັນຕາມຮີດລາວຊາວພຸດເຮົາວ່າຊັ້ນໄປ ຕາມບັນພະບຸລຸດພາເຮັດມາກໍເຮັດຕໍ່ໆກັນມາເລີຍ ບໍ່ເຄີຍລະຮີດ 12 ຄອງ 14 ຮີດຍີ່ຄອງຈຽງເລີຍ. ພໍ່ແມ່ພາເຮັດກໍເຮັດມາເນາະ. ໂອເຄເດີທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ແມ່ນ້ອງປານກໍຈະຂໍຈົບຄລິບຢູ່ທີ່ພາເຂົ້າຢູ່ເຮືອນນ້ອງແພນເຄ້ກເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ ຜູ້ໃດຜ່ານມາກໍໄດ້ເຫັນຄລິບນີ້ ຖ້າຖືກມົກຖືກໃຈກໍຝາກທຸກຄົນໄປກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງແມ່ນ້ອງປານ Channel ດ້ວຍເດີທຸກຄົນ. ບາຍບາຍ.